เอ้ย
ไปแล้ว
หนึ่ง สอง
อย่าเพิ่ง ไม่ผ่าน
ไปจังหวะเฮ้ยไปออกไป
เดี๋ยวเราถ่ายรูปมาใส่มือไว้สิ
เฮ้ย
เอาเลยนะอย่าเพิ่งเริ่มก่อน
กินแล้วนะ
ทีเดียวเราขึ้นเลยนะ อ้าวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ตูดขึ้นเป็นแถว
11 2 3 4 5
มีอีโนริวอีโนริเก่งเว้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิ
7 8 9 20โอ้โห 21 22 ไอโนรี20 ไม่ได้20ไม่บางที22คือแขดิส
โอ้เก่งกันเว้ย
โนรีเดี๋ยวนี้จะอึดเด้อเก่ง
เออ
รู้จัก
เดี๋ยวเสมอกัน
เอาว่ามันทักกันดีดิ
ทักดี ไปทักดี
ดูสองคน
หนึ่งสอง กั้นหายใจดีๆสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20
เออพอแล้วเรียกวันนี้มันนานจัดเลยอุ้มอ่ะ
21
อุ้มมึงนานจัดแล้วนะไม่เอานะลูก
21
อะไรของมึง
21
โอ้ยหนูยังเป็ด